ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงทิศทางการลงทุนในประเทศไทยนะครับ ที่มีแนวโน้มดีขึ้นเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยในช่วง 6 เดือนแรกของปีนี้ มีตัวเลขการขอรับการส่งเสริมการลงทุนจาก BOI ถึง 1,412 โครงการด้วยกันนะครับ มากสุดก็คืออุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์และเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ รองลงมาเป็นยานยนต์และชิ้นส่วน ตามด้วยเกษตรและแปรรูปอาหาร ปิโตรเลียมและเคมีภัณฑ์ แล้วก็ดิจิทัลนะครับ นอกจากนี้ยังมีกิจการที่เงินลงทุนไม่สูง แต่ส่งผลอย่างมากนะครับ ต่อการพัฒนาขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ ก็จะมีกิจการประเภทพัฒนาซอฟต์แวร์ งานวิจัย ศูนย์การกระจายสินค้า รวมถึงศูนย์จัดหาจัดซื้อวัตถุดิบ และชิ้นส่วนระหว่างประเทศนะครับ ซึ่งในช่วงของครึ่งปีหลังนี้ทาง BOI ก็จะมีให้ความสำคัญในการบุกเจาะกลุ่มเป้าหมายเชิงรุก และส่งเสริมให้เกิดการลงทุนปรับโครงสร้างการผลิตนะครับ ก็เพื่อให้ประเทศไทยมีขีดความสามารถในการแข่งขันที่สูงมากยิ่งขึ้น โดยเน้น 3 ด้านสำคัญก็คือ ด้านการสร้างฐานอุตสาหกรรมใหม่ ด้านการเชื่อมโยงอุตสาหกรรมระดับโลกกับซัพพลายเชนในประเทศนะครับ แล้วก็ด้านการปรับปรุงประสิทธิภาพการผลิตของผู้ประกอบการ โดยเฉพาะกลุ่ม SME นะครับ